เราก็จะมากินข้าวนะคะ
ตักด้วยค่ะ ตักเอาไหมคะ
เอาเธอตักให้เราหน่อยสิ
เธอดูมือเราก่อนค่ะ
เราไปกินของหวานกันนะคะ
ถาด
เป็นถาดเถอะ เค้ก
เค้กชื่อ
เค้กนานา
เค้กนานา
คือเรากับปิมเพิ่งมารู้จักกันในงานนะเมื่อกี้เลย ก็เหมือนสนิทกันแล้วอะไรเงี้ย
10 ปีแล้ว
เวอร์มา
อันนี้ไม่น่าแดก
ไม่น่าเด็ก
โอ้ยมึงพูดเพอๆปิมวิ่งดิเอ้ยมึงชื่ออะไรนะ
ปิมปิมปิมถูกแล้ว
ขอบคุณค่ะ
Kamonet Jimano Distinction.
ซิวค่ะพอซิว อันนี้โพอะไรไม่รู้ค่ะ
ต้นโพมั้งจบจริงนะ แต่ว่า
All right, thank you so much.
เป็นชื่อคนอื่น
Anntonia Porsild, Miss Universe Thailand. Thank you. ขอบคุณค่ะ